ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุ้ย Channel นะครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Night Crows กันนะครับผมก็อีกไม่นานแล้วนะครับวันที่ สิบสอง มีนาคมนะฮะที่จะถึงนี้เนี่ยเกม Night Crow ก็จะเปิดให้บริการกันแล้วนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาจัด Tierlist กันดีกว่านะครับผมอันดับอาชีพนะครับสาย PVE อ่าอาชีพไหนเก่ง PVE บ้างนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะมาจัดให้ดูแต่ละตัวเลยดีกว่านะครับผมว่าแต่ละตัวเนี่ยมีดีอะไรบ้างนะครับผมใครที่กำลังตัดสินใจเลือกเล่นอาชีพอยู่เนี่ยแนะนำให้ดูคลิปนี้จนจบเลยนะเออแต่ว่าต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่า Tierlist ที่ผมจัดเนี่ยเป็นความคิดของผมนะครับผมอ่าแล้วก็ผมได้รวบรวมข้อมูลจากเซิร์ฟนอกด้วยนะครับผมเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ในการตัดสินใจในการเลือกอาชีพได้นะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยถ้าเซิร์ฟ global เปิดนะฮะแล้ว skill ของแต่ละอาชีพเนี่ยไม่เหมือนกันหรือมีการปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยเรื่อง tier list อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับนี่จะเป็นอ่า chart tier list ที่จัดขึ้นมานะครับผมอ่าประกอบไปด้วยอาชีพทั้งแปดอาชีพนะมีดาบใหญ่มีหอกนะครับดาบโล่ดาบคู่นะฮะแล้วก็เป็น assassin นักธนูนะครับแล้วก็มีพระแล้วก็นักเวทนะครับผมอ่า tier list เนี่ยจะประกอบไปด้วย tier S เนี่ยคืออ่าอันดับสูงสุดนะครับตัวนี้อาจจะดีมากๆในการ PVE นะรองลงมาจะเป็น tier A tier B tier C ตามลำดับนะครับทีนี้เรามาไล่ดูกันดีกว่านะครับผมว่าแต่ละอาชีพเนี่ยผมจัดให้อยู่ใน tier ไหนนะครับผมมาเริ่มกันที่อาชีพดาบใหญ่ครับอาชีพแรกนะครับอาชีพดาบใหญ่เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นอาชีพที่ยอดนิยมเหมือนกันนะครับในเกาหลีนะฮะอาชีพดาบใหญ่เนี่ยก็จะเน้นไปทางด้านการโจมตีเป้าหมายเดียวนะครับเพื่อนๆเออ skill ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น skill เดี่ยวเกือบหมดเลยนะครับแต่ว่าคืออย่างที่พูดไปหลายๆคลิปแล้วเนาะว่าดาบใหญ่เนี่ยเขาเก่ง PVP มากๆนะเพราะมี stun หลาย skill แต่ว่าถ้าเรื่อง PVE เนี่ยผมก็มองว่ามันเก่งเหมือนกันเพราะว่าเรื่อง damage นะครับผม damage ที่ดาบใหญ่เนี่ยเขาเป็น damage อันดับต้นของเกมเลยนะเออมีค่า เอ ที เค ของอาวุธเนี่ยรองเพียงแค่อาชีพหอกนะครับผมซึ่งมันตีแรงมากๆนะดาบใหญ่นะฮะสามารถเก็บมอนได้อย่างรวดเร็วเลยแต่ว่าข้อเสียของเขาคือเขาเป็นการโจมตีระยะใกล้นะครับผมในบางจังหวะเนี่ยก็อาจจะฟาร์มนะครับผมเร็วไม่เท่ากับอาชีพระยะไกลนะเออในกรณีที่ของสูงๆเยอะๆแล้วเนาะเพราะระยะไกลเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป้าหมายได้รวดเร็วเลยนะครับผมสำหรับอาชีพดาบใหญ่เนี่ยผมให้ tier A นะครับผมในการฟาร์มเนาะเออเพราะว่าเนื่องจากยังมีบางข้อที่ผมมองว่าอาชีพอื่นมันยังดีกว่านะครับผมโอเคทีนี้เรามาดูอาชีพหอกกันบ้างดีกว่านะครับอาชีพหอกหรือว่าตัว spearman ของเรานะครับผมอ่าก็จะถือหอกแบบนี้เลยนะครับผมอาชีพหอกเนี่ยก็จะเด่นทางด้าน PVE เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าอาชีพหอกเนี่ยเป็นอาชีพที่สามารถ buff ตัวเองได้นะครับผม buff ตัวเองให้ตัวเองตีไกลขึ้นแล้วก็ตีกระจายเนาะเออ boost damage ตัวเองได้โคตรแรงเลยนะครับผมสำหรับอาชีพนี้นะ damage ของ attack ของอาวุธ pure ๆเนี่ยเยอะที่สุดในเกมแล้วนะสำหรับตัวนี้นะครับผมเออสามารถรวบมอนได้นะฮะสามารถล็อกขามอนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมในบางจังหวะถ้าเกิดว่าไปฟาร์มเป็นปาร์ตี้เนี่ยถ้าเกิดเรารวบมอนให้กับพวก wizard พวกอะไรพวกนี้เนี่ยลง skill มูนะฮะก็จะดีมากๆเลยนะครับผมเออแล้วก็เขามี skill หมู่ด้วยนะแต่ว่ามีแค่ไม่กี่ skill นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่าหอกเนี่ยครบเครื่องเรื่องปิ้งย่างเลยนะครับผมเก่งทั้ง PVE และก็ PVP เลยนะแต่ว่าใน Tierlist อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาจัดอันดับการ PVE เนาะสำหรับหอกเนี่ยผมจะให้เป็น tier S เลยนะครับผมเนื่องจากเขามี skill ตีหมู่และก็ตีแรงมากสามารถเคลียร์มอนได้รวดเร็วนะครับผมทีนี้อาชีพถัดไปเนี่ยจะมาดูดาบโล่กันบ้างดีกว่านะครับอาชีพดาบโล่โอ้โหถือดาบมือเดียวแล้วก็โล่อย่างนี้เลยนะครับผมก็เป็นอาชีพที่เก่งอีกอาชีพหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับอาชีพดาบโล่เนี่ยก็จะเน้นไปทางด้านการป้องกันนะครับผม skill ของดาบโล่ส่วนใหญ่เนี่ยเขา skill ไปทางด้าน support ในการป้องกันนะครับผมนี่เห็นไหมมี skill ลากเป้าหมายมาด้วยนะครับผมเออแต่ส่วนใหญ่เนี่ย skill ก็เน้นการเสริมอ่าเสริมพลังป้องกันให้ตัวเองแล้วก็มีพวก barrier ต่างๆด้วยนะครับผมถามว่าเรื่อง damage เนี่ยพอได้ไหมผมบอกเลยว่าพอได้เหมือนกันนะจากที่ลอง test มาแต่ว่าส่วนใหญ่ skill ก็อย่างที่บอกนะครับผมว่าถ้าเกิดคุณจะเอาฟาร์ม monster แบบเร็วๆเนี่ยอาชีพนี้อ่ายังสู้อาชีพอื่นไม่ได้เนาะเออเพราะว่าอาชีพอื่นเนี่ยมี skill ที่ support ทางด้านโจมตีเยอะกว่านะครับถ้าเรื่องการฟาร์มแล้วเนี่ยอ่าผมมองว่ามันเป็นเรื่องอ่าคุณภาพชีวิตที่ดีดีกว่าเนาะเออการที่ตัวเราถึกขึ้นเนี่ยถึกมากๆเนี่ยมันจะทำให้เราตายยากนะครับผมในการฟาร์มอ่าแหมไม่ค่อยเปลืองยาในการฟาร์มนะครับผมเออแต่ว่าก็เขามี skill provoke ด้วยนะเออลืมบอกไปนะครับสามารถยั่วยุ monster หรือว่าบอสตัวนั้นให้มาตีเราได้นะสำหรับตัวดาบโล่เนี่ยผมให้เป็น tier B และกันนะครับผมในการฟาร์มนะยังไม่ถึงขนาด C นะครับผมเพราะว่าดาบโล่เนี่ยยังไงเขาก็มี skill ที่ช่วยให้ตัวเองถึกนะเออเวลาฟาร์มก็อาจจะสบายกว่าอาชีพอื่นด้วยนะครับผมทำโค้งทำ quest หรือว่าการล่าบงล่าบอสเนี่ยอาจจะเป็นที่ต้องการของปาร์ตี้นะครับผมทีนี้มาดูอาชีพดาบคู่กันบ้างดีกว่านะครับผม สำหรับอาชีพดาบคู่เนี่ยโอ้โหโคตรเท่นะครับเป็นคิริโตะไปเลยนะฮะถือดาบสองมือนะฮะเออต้องบอกเลยว่าอาชีพนี้เนี่ยมี skill ดูดเลือดนะครับเพียงอาชีพเดียวในเกมเลยเนาะตัวอื่นไม่มี skill ดูดเลือดนะครับผม ก็มี skill ดูดเลือดนะครับผม skill ดูดเลือดเนี่ยจะเป็น fix นะครับเป็น fix อ่าปริมาณเลือดที่ฟื้นฟูนะครับผมมีสอง skill นะเออซึ่งมันดีมากๆในการ พี วี อี นะครับผมแล้วก็เป็นอาชีพเดียวนะครับผมที่มีการ boost การตีเบิ้ลนะฮะคือเกมนี้เนี่ยมันจะสามารถตีเบิ้ลได้ด้วยนะคุณแต่ว่ามันจะอาจจะมันติดยากหน่อยนะครับผมอาชีพนี้เนี่ยมันก็จะ boost นะครับผมทำให้ตัวเองเนี่ยตีเบิ้ลได้ด้วยนะครับเออแล้วคลิกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับทำให้ฟาร์มมอนได้ไวมากๆนะฮะบวกกับ skill ดูดเลือดนะครับผมที่ทำให้เรายืนมอนได้นานนะครับไม่เปลืองยานะฮะเออบอกเลยว่าอาชีพนี้เนี่ยโคตรเก่งนะครับผม พี วี พี ก็เก่งเช่นเดียวกันนะเพราะ พี วี พี เนี่ยเขาจะมีทางด้านพวก slow ต่างๆพวก debuff การห้าม heal การห้ามปั๊มนะครับหรือทำให้อัตราการ heal ต่ำลงหรือว่าปั๊มเลือดได้น้อยลงด้วยนะครับผมสำหรับผมแล้วเนี่ยสำหรับดาบคู่เนี่ยผมให้เป็น tier S เลยนะครับผมไปยืนคู่กับหอกได้เลยนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับผมว่าดูดเลือดที่ดีมากๆแล้วก็ทั้งเรื่อง buff ด้วยนะครับผมตี double นะครับตี cri เนี่ยเขาสามารถฟาร์มมอนได้รวดเร็วนะฮะยืนก็นานด้วยนะครับผมก็ค่อนข้างดีมากนะครับสำหรับอาชีพดาบคู่นะครับทีนี้ไปต่อกันอาชีพถัดไปดีกว่านะครับอาชีพ Assassin นะครับสำหรับอาชีพ Assassin แล้วเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องการฟาร์มเนี่ยต้องบอกว่าเขาก็ไม่น้อยหน้าไปกว่าอาชีพอื่นนะเออแต่เขาอาจจะต้องใช้ของพอสมควรหรือว่าต้องไปซื้อ skill แล้วก็หา skill ค่อนข้างยากพอสมควรนะเออในการเล่น Assassin ในช่วงแรกนะครับผมแต่ต้องบอกเลยนะครับผมว่าเรื่องการฟาร์มเนี่ยโคตรเก่งนะครับเนื่องด้วยเขาเนี่ยเป็น damage ล้วนๆเลยนะครับผมแล้วก็ skill buff ส่วนใหญ่หรือว่า debuff เนี่ยจะไปทางด้านอัตราการติด critical นะครับสามารถใบ้เป้าหมายได้เห็นไหมเออเรื่อง พี วี พี เขาเก่งอยู่แล้วนะเออแล้วเรื่อง พี วี อี เขาก็ไม่ได้อ่อนไปกว่าอาชีพอื่นเลยเนาะเพราะ damage เขาว้าวซ่ามากนะครับผมเออมี skill ทำให้เป้าหมายเนี่ยติดพิษนะครับผมหรือว่าจะเป็น damage นะครับเออที่แบบโคตรรุนแรงเลยนะครับผมเป็นอาชีพหนึ่งที่น่ากลัวนะครับผมในการ พี วี อี เลยผมมองว่า Assassin เนี่ยมันเก่งเหมือนเก่งทั้งสองอย่างเลยเนาะแต่อย่างที่บอกเบื้องต้นนะครับว่ามันใช้ของเยอะนิดนึงแล้วก็ใช้เวลาในการเล่นนิดนึงนะเออเนื่องด้วย skill หลายๆ skill เนี่ยมันใช้แต้มในการแลกหรือว่าหลาย skill ต้อง drop จากบอสหรือ monster อย่างเดียวนะครับผมก็เลยอาจจะเอ่อเล่นยากพอสมควรนะครับผมสำหรับอาชีพ Assassin เนี่ยผมให้เป็น tier A นะครับผมเออในเรื่องการฟาร์มเพราะว่ามันมันยังขาดเรื่องการป้องกันนะครับผมเพราะว่าอืมตัวเขาตีแรงก็จริงแต่ว่าตัวบางนะครับผมแล้วก็ skill support การฟาร์มอาจจะยังเยอะไม่พอนะแต่เขาได้เปรียบตรงที่ skill หลายๆ skill เป็น skill damage แบบวาวซ่านะครับผมเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูอาชีพนักธนูกันดีกว่านะครับสำหรับอาชีพนักธนูนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเก่งมากๆนะครับในเวอร์ชันนี้อ่าเป็นสายตีไกลนะเกมนี้มีสายตีไกลแค่สามตัวนะครับคือนักธนูนักเวทแล้วก็พระนะครับผม สำหรับนักธนูเนี่ยก็เด่นมากๆนะครับในการฟาร์มเช่นเดียวกันนะ เพราะว่าเขาเป็น damage ระยะไกลที่แรง เออเขาฟาร์มมอนทีละตัวนะ ไม่มี skill หมู่เหมือนกันนะ แต่ว่า skill เขารุนแรงมากนะครับผม skill ส่วนใหญ่จะ support ทางด้าน damage เลยนะ เออฟาร์มโคตรเร็วนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเป็นสุลต่านหรือว่าใครที่เติมเยอะๆหน่อยนะ ฟาร์มปิดมอนไวเนี่ยมันกระโดดไปอีกตัวหนึ่งได้ไวมากๆนะครับผมต้องบอกเลยว่าเร็วกว่าทุกอาชีพเลยนะ ในกรณีที่ของเยอะๆนะ แล้วของน้อยเนี่ยถามว่าเร็วไหมก็ยังเร็วตั้งแต่ต้นเกมนะครับ เอออาชีพนี้เก่งตั้งแต่ต้นเกมกลางเกมแล้วก็late game เลยนะครับ ถ้าเรื่องในการ PVE นะ เออไม่ต้องเดินเข้าหามอนนะครับ มี skill ลด Defense Monster ด้วยนะครับ แล้วก็พวก skill boost damage ต่างๆ ก็มีเช่นเดียวกันนะ เออถ้าพูดถึงเรื่อง PVP คร่าวๆเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกันนะ แต่ว่าจะมี skill พวกผลักแล้วก็ล็อกขาด้วยนะครับผม เอออาชีพนี้ก็บอกเลยว่าเปิดมาเนี่ยคนน่าจะเล่นกันเยอะมากๆเนาะเพราะดูจากเซิร์ฟเกาหลีแล้วเนี่ยสายฟาร์มหลายๆคนเนี่ยก็เลือกเล่นอาชีพนี้เหมือนกันนะครับสำหรับนักธนูเนี่ยผมให้เป็น tier S เลยนะครับผม เพราะเนื่องจากอย่างที่บอกนะครับว่าเขามี damage ที่รุนแรงแล้วก็เป็น damage ระยะไกลนะ ไม่จำเป็นต้องเดินเข้าหามอน สามารถปิดมอนได้อย่างรวดเร็วในเนาะเออโดยเฉพาะมอนที่เร็วต่ำกว่าเราหรือคลอเคลียร์มอนไวเนี่ยคุณจะเห็นได้เลยนะครับผมว่ามันไวกว่าอาชีพอื่นอย่างเห็นได้ชัดนะครับเก่งมากๆนะครับสำหรับอาชีพธนูนะ ทีนี้มาดูกันที่อาชีพถัดไปนะครับเป็นอาชีพพระนะครับสำหรับอาชีพพระในเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอาชีพที่ฟาร์มคนเดียวได้เลยนะ เออนะครับพระเกมนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องไปเข้าตี้ดูดเลเวลเหมือนเกมอื่นๆนะเออเพราะว่าพระเกมนี้เนี่ยมี skill damage ด้วยนะครับผมชุด costume บอกเลยว่าสวยมากๆ โดยเฉพาะตัวผู้หญิงนะครับ <laughs> โคตรสวยนะฮะ จุดเด่นของอาชีพพระเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับผมเป็นอาชีพสาย support สามารถ heal สามารถ support เพื่อนร่วมทีมได้นะครับผมด้วยพวก buff ต่างๆ นานานะเออเป็น buff ที่เพิ่มสายโจมตีสายป้องกันหรือว่าเป็น heal หมู่ heal เดี่ยวมีหมดนะครับผมอ่า skill โจมตีเนี่ยมีประมาณสี่ skill นะครับผมซึ่งถามว่ามันเก่งไหมในด้าน PVE มันเก่งเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าต้องบอกว่า damage เนี่ยอาจจะสู้อาชีพอื่นไม่ได้เนาะเพราะว่าเขาเด่นไปทางด้าน buff แล้วเนาะเออแต่ว่าสามารถ solo farm ได้เลยนะครับ ข้อดีคือมันฟาร์มสบายนะครับผมสำหรับอาชีพพระเนี่ยหืม เฮ้ยหนักใจเหมือนกันนะเออเพราะว่า damage เขาอาจจะไม่ได้หวือหวาเหมือนอาชีพอื่นนะแต่ว่าเขาเด่นทางด้านพวก skill support อะเนาะเออ support ตัวเองก็ได้ทำให้เราเนี่ยเขาเรียกอะไร quality of life เนี่ยคุณภาพชีวิตมันจะดีขึ้นในเรื่องการฟาร์มนะครับผมแต่ถ้าเรื่อง Tierlist เนี่ยผมมองว่าผมให้เป็น B นะครับเทียบเท่ากับอาชีพดาบโล่แล้วกันนะครับเออได้เรื่องคุณภาพชีวิตนะครับแต่ว่าฟาร์มมอนอาจจะไม่เร็วเท่าอาชีพอื่นเนาะเออ ก็ tier B นะครับผมสุดท้ายจะเป็นอาชีพนักเวทนะครับอาชีพนักเวทเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นอาชีพที่ค่อนข้างเก่งในระดับหนึ่งเลยนะครับเออเป็นอาชีพเดียวที่มี skill หมู่ที่เยอะมากๆเลยเนาะ จุดเด่นของอาชีพนักเวทก็คือการเคลียร์ monster นะครับผมที่รวดเร็วนะครับผมโดยใช้การใช้ skill หมู่นะเออจะจำเป็นในกรณีพวกลงดันต่างๆนานานะครับผมหรือว่าการลงพวก guild war อะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าฟาร์ม monster เนี่ยผมไม่แนะนำให้ใช้ skill หมู่เลยนะเพราะว่า monster เกมนี้เก่งมากๆนะครับเห็นไหม skill เขาจะเป็นพวกการใช้ธาตุต่างๆนะครับผมแล้วก็มีพวกการ debuff monster ด้วยการ boost damage ให้ตัวเองนะครับผมก็เก่งมากๆเหมือนกันนะในเรื่องการฟาร์มนะเออโคตรจำเป็นเลยนะครับผมแล้วก็ skill effect อลังการกว่าอาชีพอื่นนะครับอาชีพนี้ดูดิเออโคตรเท่นะครับอืม ต้องบอกเลยว่าอาชีพนี้เนี่ยในการ PVE คือโหดไม่แพ้อาชีพอื่นเลยนะครับผมเออแต่ว่าจุดอ่อนของเขาอย่างเดียวที่ผมมองนะคือในช่วงต้นเกมนะครับเราอาจจะทำค่าตัว mana regen เนี่ยที่ได้ยากหน่อยนะครับผมเพราะว่าเขาใช้ mana แต่ละ skill เนี่ยมันใช้เยอะมากนะครับ mana เราจะไม่ค่อยพอใช้นะครับเราอาจจะเปิดได้ไม่กี่ skill นะครับเพราะว่า mana เราหมดนะครับมันเปลือง mana มากๆเนาะเออแต่ว่าถ้าเกิดช่วงกลางเกม late game เนี่ยผมมองว่าเป็นอาชีพที่โคตรเก่งเลยนะครับผม ถ้าพูดถึงเรื่องการ PVE แล้วเนี่ยผมให้อาชีพนี้อยู่ใน rank A นะครับผมเออเพราะว่ายังเล่นยากมากๆในช่วงต้นเกมนะครับผมแล้วก็ skill ต่างๆเนี่ยมันจะไปเก่งช่วงกลางเกมถึง late game นะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Tierlist การจัดอันดับ PVE นะครับผมหรือว่าการฟาร์ม monster นะไม่มีตัวอาชีพไหนที่ผมให้ C เลยนะเพราะผมมองว่าทุกอาชีพเนี่ยมันเก่งหมดเลยนะเออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอันนี้คือเป็นความคิดเห็นของผมนะครับที่ลองเล่นมาเซิร์ฟเกาหลีหรือว่าที่ฟังนะครับผมที่ฟังจากเพื่อนๆหลายๆคนมานะที่จัดอันดับก็จะประมาณนี้นะครับผมอันดับ tier S เนี่ยก็จะมีตัวหอกนะครับผมแล้วก็ดาบคู่แล้วก็ธนูนะเออ tier A เนี่ยเราจะให้เป็นสามอาชีพนะครับผมจะมีดาบใหญ่ assassin แล้วก็เป็นนักเวทนะครับส่วน tier B ต่ำสุดแล้วเนี่ยก็จะมีดาบโล่นะครับแล้วก็พระเนาะเออสำหรับประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการจัด Tierlist ทางด้านการ PVE นะครับการเคลียร์ monster หรือว่าการฟาร์ม monster นะเดี๋ยวยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผมในการเลือกอาชีพนะเอออย่าลืมเลือกอาชีพกันให้ได้ก่อนเกมเปิดนะครับเราจะได้เล่นอาชีพนั้นยาวๆเนาะเออสำหรับคลิปถัดไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาจัด Tierlist อันดับการ PVP กันบ้างนะครับเออวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายนะครับไว้เจอกันนะครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ